สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้วันนี้นะคะเรามาอยู่กันใน map Steal Fish นั่นเองค่ะ เขาบอกว่า map นี้มันมีแบบเป็นพวก SCP อะไรด้วยพี่ปรางก็เลยเข้ามาฟาร์มเงินรอเล่นๆนะน้องนะเอ็นจ้าฮึบล็อกไว้ก่อนบ้านเรามีน้อยแต่ก็ต้องหวงแหนเฮ้ยตัวอะไรอะน่าเกลียดอยู่นะเนี่ยมันแปลกๆอะเขาบอกว่ามันมี SCP ด้วยพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะแปลกขนาดนี้เว้ยมันคือตัววาเคนฮะยังไงแปลกมากเลยทุกคนก็คือเราอาจจะขโมย fish จากเพื่อนเพื่อนใน map เรานี่แหละเขาจะเป็นเพื่อนเราได้ไหมนะสมมติอย่างเงี้ยบ้านหลังเนี้ยวิ่งมาปุ๊บเข้ามาเนี่ยแล้วก็สมมติหยิบไปอย่างเงี้ยเขาว่าไหมเขาอาจจะว่านิดนึงแหละหรือเปล่าเนี่ยว่าไหมอะ
Excellent.
ฮะขโมยได้ด้วยอ่ะเขาไม่ปิดเขาแบบเอาเลยฉันให้ฉันยกให้อะไรแบบนี้งั้นขออีกตัวแล้วกันอ่ะไหนดูสิอีกสักตัวนึงไปอ่ะมากไปมากไปเขาบอกมากไปนิดนึงเรายังไม่รวย
Excellent.
ประมาณ <laughs> มากไปตัวเดียวก็พอขอโทษขอโทษขอโทษนี่นะคะเขาบอกว่ามันมี SCP เข้ามาขอดู deck หน่อย Index เนี่ยพวกตัวธรรมดาธรรมดาเราจับมาได้เกือบหมดละแต่ตัวพวก epic เนี่ยเราเพิ่งได้วาเคนมาใช่ไหมมันเป็น epic นะล่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันคือแบบโคตรจะ rare โคตรจะ dupe อะประมาณนั้นเลยระหว่างนี้ให้มันฟาร์มตามไปก่อนเราไปหาขโมยของคนอื่นต่อดีกว่าอันนั้นน่ะ2 ล้านอะพี่อยากได้ไม่มีเงินอะหูอะไรอะตัวอะไรอะคือมันมี SCP จริงๆด้วยทุกคนแล้วคือในนี้คือเขาแบบแพงมากแต่ละตัวคือแพงแบบแพงเลยอะขอก็จะให้ไหมเขาอาจจะไม่ให้นะคะแต่ถ้าเราไปขโมยเราอาจจะได้อยู่บ้างพี่ขอขายตัวธรรมดาธรรมดาทิ้งไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของพี่มันใหญ่ ไอ้เฮ้ย dupe ฉันอะเฮ้ยมันเอาของเราไปแล้วอะโอ้ไม่ยอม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 เฮ้ยอยากได้อะทำไมเขาไม่เปิดบ้านแต่เขาขโมยไม่ได้อะนี่มันอะไรกันเนี่ยอ้าวหมดหมดโอ้ยหมดแล้วเนี่ยอ๋อ อุ้ยขอบคุณนะเธอช่วยฉันไว้เหรอ ใช่แล้วจ้าฉันช่วยเธอไว้ เอ้าไม่ได้จะช่วยนี่ <laughs> ฉันว่าเธอช่วยฉันนะที่แท้เธอก็มาขโมยของฉันนี่เองนี่แน่ฉันล็อกเลยโอ้ยเข้าบ้านนี้บ้านนี้ไปแล้วบ้านนี้เข้าไปแล้วตัวนี้อยากได้มากเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย อย่าทำฉันเลยฉันทำอะไรผิดเหรอ ฉันก็แค่อยากได้ปลาบ้านเธอฉันขอไม่ได้หรือไงฉันขอแค่นิดๆหน่อยๆเองอะฉันขอได้ไหมล่ะเนี่ยรีบเข้าบ้านเลยนะฉันขอไม่ได้หรอฉันอยากได้อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่แลแต่อยากได้ ไปเข้าบ้านไป โอ้โห3.5 ล้านใครจะไปมีเงินน่ะถ้าพวกแกไม่ให้ฉันขโมยฉันจะมีเงินซื้อได้ยังไงถูกไหม ทุกคนก็ต้องให้ฉันขโมยสิจ๊ะฉันจะได้มีเงินแบ่งกันไงอะเฮ้ยรอก่อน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  ที่เราต้องล็อกตอนนี้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์ในการทำอะไรสักอย่างนะทุกคนเราอาจจะต้องหาแหล่งขโมยไปเรื่อยๆก่อนนะอย่างบ้านนี้เป็นต้น เจ้าของบ้านปะไม่รู้ละเปิดละ จะเอาว่ะจะเอาว่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเล เข้าไปเลยทุกคนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยปังไปแล้วอ้ายอ้าย เกือบถึงแล้วเชียว นิสัยไม่ดี แบบตีเราตอนนั้นวินาทีสุดท้ายได้ยังไงเนี่ยโอ๊ยโอ้มีปลาหมึกด้วยมีมังกรด้วยอยากได้สักตัวจังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิดขอสักตัวหนึงขอสักตัวหนึงเอา ได้อยู่ไป อ้าวมาแล้ว พอแล้วไป อะไรอ่ะโอ้หยิบโอ้เกือบตายแล้วเชียว อยากได้จัด เอานะแบ่งกันเถอะนะ ไปเข้าไปเร็วๆ ไอ้ดีดิ เฮ้ยอย่าบัง ไปแล้วไปแล้วเร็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 วเอออย่างนั้นแหละ ปิด ได้แล้วค่ะทุกคนเย้ วู้ฮู้ ได้มาตัวหนึ่งแล้วเป็นปลาฉลามมิติกตรำตอมตอมปรอมปอมปอมวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้อู้อยากได้ปลาทองดีจังเลยอ่ะโหยไม่มีเงินเลยชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานจริงๆค่ะทุกคนวู้แบบเดียวก็ได้เงินเป็นล้านแล้วว่ะโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดใหม่เปิดใหม่ดีกว่ามันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ใกล้บ้าน เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ <laughs> มันเลงแล้วมันเลงแล้ว <laughs> มันเลงพี่แล้ว อีแน่ไปโอ้ยนี่ ตีเลยเว้ยนี่แน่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 ไปเซิร์ฟนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเจ้าของมาทวงคืนเราไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า บ้านข้างๆนี่ก็ดีทีเผลอแบบนี้กำลังดีเอ้ยแน่โอ้โหมันไม่มีตัวดีๆเลยอ่ะคือมันเหมือนจะดีนะเว้ยทุกคนแต่มันไม่ดีเลยอะดิพี่อยากได้ตัวใหม่เนี่ยไอตัว dupe เนี่ย พี่อยากได้อะแต่แบบมันอยู่ไกลบ้านพี่เกินอะดิแต่ละตัว โห น่าสนใจมากอยากได้มากอะแต่พี่จะกลับไปถึงไหมเนี่ยโอ้ยอย่าตีนพี่นะเฮ้ยบัดบัด หยุดนะ โอ๊ยหยุดนะ อ้าย อ้ายหยุดนะ หยุดนะ ลงมานะของฉันนะฉันจะเก็บเงินได้แค่6 ล้านอยู่เลยโอ้โหเซิร์ฟที่มันโจรชัดๆ ไอ้เซิร์ฟที่มันโจรชัดๆ เซิร์ฟที่มันโจรนะทุกคนเซิร์ฟที่มันโจร ยิงข้านะแกยิงข้านะได้ หมาข้าเปิดเอาก็ได้นี่มาดิข้าเอาคืนนี่
Excellent.
ข้าเอาคืนมาเขาขโมยกลับไปไม่สำเร็จพี่ทำเรื่องเลวร้ายลงไปเหรอไปเลย <laughs> ไปเลยไปเลยนี่แน่ <laughs> คือพี่ได้ของเขามาคือเขาไม่ได้หยิบของพี่เหรอเอาสรุป เอาพี่แก้แค้นผิดคนเหรอตลอดมาพี่แก้แค้นผิดคนเหรอทุกคนเอาพี่ขอโทษพี่ไม่รู้พี่แก้แค้นผิดคนเลยพี่หยิบใหม่พี่อยากได้ตัวนี้อะพี่อยากได้ตัวนี้อะอยากได้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ได้อะโอ้ยหยิบตัวไหนไม่ได้สักตัวเลยล็อกแบบล็อกเก็ตอ๋อล็อกเก็ตปลาปลาเล็กเก็ตปลาที่นี่ก็เลิศนะนี่คุณโกโจเขามีเยอะอยู่นะนี่ดูดินี่โอ้โห โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มึงล็อกของตัวเองก่อนแน่ขอล็อกก่อนขอล็อกก่อนขอล็อกก่อน มีน้อยแต่ก็ล็อกไว้มีน้อยแต่ล็อกไว้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อยแต่ละตัวสวยมากอะเลิศแต่เลิศเลิศ วันนี้มีของนิดนึงไป <laughs> นี่แหละ <laughs> โอ้ยอยากได้อะ ตัวพี่มันเป็นกระดูกอะไรพวกเนี้ยเนาะมันเลิศเนาะมันตัวใหญ่ๆมันน่าเนาะคนนี้เนี่ยเขาน่าจะแบบ ทำการรีมาหลายรอบละดูนิดนึงโอ้น่าสนใจมากพี่อยากได้สักตัวนึงอะได้ไหมขอได้ไหมตัวเดียวไม่ขอเยอะอะข้างๆมาข้างๆอะได้ไหมเอาตัวเดียว ไอ้นี่มันก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็รอเหมือนกันต่อสู้กันต่อสู้กันเอางี้นะเดี๋ยวรอบ้านเนี้ยเขาแข่งอีกรอบหนึ่งเอาล่ะมันแข่งแล้ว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 ไปไปไป ไปขโมยบ้านมันนี่แหละไปขโมยบ้านมันนี่แหละมันไม่รู้ตัว อ้าวมันรู้ตัว ขอได้ไหมล่ะ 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 ไปเร็ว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  มันรู้ตัวมันรู้ตัว มันไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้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  ไปสิไปบ้านข้างๆไปสิ มันรู้ตัว ไอ้เราก็นึกว่าไม่รู้ตัวโอ้โหเอ้ยตอนนี้เขาเริ่มเฝ้าบ้านแล้วโอ้โห เอาไว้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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาหนุ่มใหม่หนุ่มใหม่เร็ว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 มาใหม่ดิออกมาดิออกมาดิ เราซ่อนก่อนเราซ่อนก่อนเราทำเป็นแบบไม่สนใจเนี่ยไม่สนใจนะเราไม่สนใจนะ อุ้ยอยากได้อ่ะซื้อเองก็ได้วะขอได้ไหมได้ไหมเย้ ซื้อเองก็ได้ซื้อเองก็ได้วายวายวายซื้อเองก็ได้อยากได้อยากได้อยากได้แค่อยากแย่งเฉยๆก็แค่อยากแย่งเฉยๆเลยอันเนี้ยคือเรื่องจริงคือว่าแค่อยากแย่งอ่ะเฮ้ยอันนี้เท่นี่เท่นี่เท่อันนี้เอานี้ด้วยอันนี้ด้วย
Nuke fish.
เออ nuke fish จัดมาจัดมาว้าวบ้านเปิดแล้วอันตัวเนี้ยกิ๊กกี้เนี่ยขายทิ้งก่อนอันนี้น่ารักดีลูกตาตึงตึงตึง เอาจะเอาจะเอา <laughs> อันนี้ไม่ได้อยากได้หรอกอันนี้แค่อยากแบบอันนี้เฉยๆหยิบนะเอาอย่าโอ๊ยจะเอาไม่ให้เข้าบ้านได้แล้วลูกทำไมมาเดินช้าอย่างเงี้ยทำไมหนูเดินช้าอย่างเงี้ยโดนตีไปหลายรอบแล้วดิเอาค้างอีนี่ค้างไปเลยค่ะโอ้ slow life มากกว่าจะถึงหน้าบ้านมาเถอะเข้าบ้านมาเอาจะไม่อยากได้แล้วจะไม่อยากได้อีกหนึ่งไม่จะไม่อยากได้ในสองเนี่ยโคตรจะช้าเลย เอาล่ะโกโจน้อยมันไปนู่นละแล้วก็โกโจน้อยมันเปิดบ้านหลังนั้นก่อนแล้วก็เปิดบ้านมันตายใจไหมจะเข้าไปไหมทำเป็นทำฟอร์มแบบเอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยทำฟอร์มทำฟอร์มแต่จริงๆแล้วบ้านโกโจน้อยนั้นกำลังจะเปิดค่ะเพราะว่านี่ถือสายไปแล้วนะนี่เอา โกโจน้อยปิดแล้วดิ มา เร็วเร็ว Excellent นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าทีเผลอ นี่เขาเรียกว่าทีเผลอมากๆทีเผลอสุดๆเราได้เป็นตัวซอมบี้ worm วู้ฮู้เอ้ยไม่ได้อย่างนี้สิขโมยคนเดียวก็ได้เว้ยเปิดบ้านทีละนิดทีละหน่อยหลังจากที่เรา <laughs> แผนล่อลวงไอ้หนุ่มนั่นนะไม่ออกจากบ้านอีกเลยพี่ทำให้คนคนหนึงไม่ออกจากบ้านอีกเลยโอ้โห เอาอยากได้อ่ะไม่ใช่วันนี้ดิขายทำนี่ไม่ทันน่ะไม่มีเงินพออ่ะไม่อยากได้อ่ะไม่มีเงินน่ะ เอาออกไปเลย ออกไปเลย ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนี่ไม่ไหวอันนี้แบบว่าบ้านมันไกลเกินหุยแต่พี่อยากได้ตัวเนี้ยไอตัว dupe อะ10 ทีเนี่ยลองเปิดดูแล้วกันเอ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่เข้ามาแล้วนี่ เอาปางเอาปางเอาปางเอาไปแล้วปางเอาไปแล้วไอ้โห มันมีคนมาช่วยเอาถ้าแค่แบบไม่มีคนมาช่วยคิดว่ามันจะได้หรอมันไม่มีทางหรอกเอาไม่มีคนมาช่วยมันไม่มีทางได้เดี๋ยวพี่เปิดให้เนาะเดี๋ยวพี่เปิดให้แต่พี่ขอได้ไหมล่ะ dupe ตัวนั้นอะได้ไหมบ้านนี้ได้ไหมล่ะบ้านนี้มีอะไรดีๆให้พี่ไหมล่ะอ่ะบ้านนี้ได้ไหมล่ะอ่ะบ้านเนี้ยนิดนึงเนี่ยอ่ะไปเข้ามาเลยเข้ามาเลยเร็ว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 ใครจะเข้ารีบเข้าเร็วใครจะเข้ารีบเข้าเร็วเร็วใครจะเข้ารีบเข้าไปแล้ววู้ฮู้
Excellent.
โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่ปางทำได้เฮ้ยปิดบ้านยังออกปิดหนีเลยย้ายบ้านหนีเลยแค่นี้เดียวเอง แค่นี้เดียวเองอะทำไมอะ ขอ100 ล้านขอนี่ขอ100 ล้านสักตัวไปอันนี้ตั้งค่าเกิน ไม่ใครเล่นด้วยแล้วอะ ขโมยเยอะแล้วขโมยเยอะแล้วพอก็ได้พอก็ได้พอก็ได้ เอาเป็นว่าสำหรับการขโมยในครั้งนี้นะคะพี่ปางก็ได้ตัวลายๆมาเยอะเลยค่ะทุกคนนี่ดูดิได้ Sea Eater มาแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัว limited อะไรพวกนี้เลยนะทุกคนเราก็ตัวแบบว่า secret อะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้นะคะเราได้แบบเป็นแค่ตัว cosmic มานั่นเองนะ มี mythic 2ตัว มี legendary อะไรพวกนี้ก็เลือกขโมยอยู่นะเนี่ย เอาละค่ะทุกคนและสำหรับวันนี้นะคะในการขโมยนะเราก็ได้ผลประกอบการมาประมาณนี้เลยก็ถือว่าเยี่ยมอยู่นะเนี่ย นี่ เอา แล้วดูพี่อะไอ้ดูข่าวพี่อะโอ้สงสัยมันหายไปเมื่อกี้เพราะเน็ตพี่หลุดไงเอาว่าไม่เป็นไรค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วใครนะคะอยากให้เล่นอะไรอีกอยากดูอันไหนอีกนะอยากให้ขโมยอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้พี่ปางไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายฮุเร่ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้ว